คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้นะครับสโมสร Muangthong United ของเราจะบุกเยือนสโมสรหนองบัวพิชในประกาศฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ 21 ครับ
Okay, up little bit farther น้องถอยมาครับ up come on.
ซึ่งขุนพลกิเลนผยองจะลงสนามในช่วงเวลา 17:30 น.เตะเร็วสักนิดหนึ่งนะครับ แต่อย่างวันนี้ที่แอดอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีช่วงเวลา 17 นาฬิกากว่าๆเนี่ยก็ถือว่าค่ำพอสมควรแล้วล่ะครับ แดดตกแล้วก็มืดเร็วพอสมควร เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะฮะ 17:30 น.ณ สนามพิสเตเดียม จังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยก็น่าจะไม่แตกต่างจาก 18 นาฬิกาสักเท่าไหร่ละครับคุณผู้ชม ส่วนแฟนคลับกิเลนผยองท่านไหนที่ไม่มีโอกาสในการเดินทางมาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะก็สามารถตามติดการถ่ายทอดสดได้ทางแอปพลิเคชัน
Okay, next up, come closer, come on, just only this side.
AIS Play นั่นเองล่ะครับ
Yes, ขวาอย่างเดียวน้องขวาอย่างเดียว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  Yes, side move, yeah, just only right, yes, come on, one touch to the left, up, move, move, change to the left. Come on, keep, keep, yes, good. Good. And left, come on, up, move side to the left, to the left. Okay, next up, side move, 10 ball. Okay, side, up, come on, up.
Okay, after finish 10 ball. Come on, keep.
ความพร้อมของสโมสร Muangthong United ของเรานะครับวันพรุ่งนี้ วิลเลียมพอฟนะครับติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบนะฮะเจ้าตัวไม่ได้เดินทางมากับทีมในทริปนี้ด้วยรวมไปถึงมีการบาดเจ็บรบกวนเล็กน้อยเช่นเดียวกับโจ้อธิคุณมีท้วมนะครับที่สะสมใบเหลืองครบพอดีพอดีก็ติดโทษแบนไปด้วยเช่นกันแต่ว่านักเตะที่ขาดหายไปโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้เองก็มีขุมกำลังที่สามารถทดแทนตำแหน่งได้ทั้งหมดแหละครับอาจจะเป็นเรื่องที่น่าห่วงในเรื่องของวิลเลียมพอฟสักนิดหนึ่งแต่แน่นอนว่าน้องๆที่ได้รับโอกาสในการลงสนามในวันพรุ่งนี้น่าจะสามารถทำหน้าที่ได้ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นั่นเองแหละครับคุณผู้ชม แฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนนะครับที่อยู่ในโซนจังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะวันพรุ่งนี้ก็อย่าลืมว่างๆก็มาให้กำลังใจกันด้วยนะครับณสนามพิสเตเดียมสนามแห่งนี้ก็จุคนดูได้ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วรีบๆมาให้กำลังใจกันนะครับเผื่อจะพอมีโอกาสที่นั่งจับจองเข้าไปเชียร์ขุนพลกิเลนผยองของเราติดขอบสนามกันในวันพรุ่งนี้ส่วนใครที่ไม่ได้มาให้กำลังใจก็สามารถตามติดการถ่ายทอดสดได้ทางแอปพลิเคชัน AIS Play นั่นเองครับ
น้องเที่ยวหนึ่ง last one. Okay, come on, next, up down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 . Up, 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 up. Finish this one, go water. น้องเสร็จแล้วดื่มน้ำเลยเสร็จแล้วดื่มน้ำเลยเฮ้ย come on, come on, come on.